เสือกลัวลูกชิ้นนะลูกลูกชิ้นไปแล้วเนาะ ลูกชิ้นไปแล้วไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นไปนี่ ลูกชิ้นกลับบ้านไปนี่ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว อืมแอบแอบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลูกชิ้นมาก็แอบอยู่ตรงนี้หลบหลบลูกชิ้นนะ อืม หลบหลบลูกชิ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวลูกชิ้นนะครับ อืม ไม่ต้องกลัวลูกชิ้นนะ แม่จะมาหาหนูทุกวันเลยหนูเอามาหาแม่ทุกวันนะครับ อืม เอามาหาแม่ทุกวันนะครับ ไม่ต้องกลัวลูกชิ้นนะครับไม่ต้องกลัวหนู อืม ไม่ต้องกลัวลูกชิ้นนะครับ อืม เอามาหาแม่ทุกวันนะ